สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงไว้ใจนะครับของพี่หนุ่ย อำพล ลำพูนนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ จริงๆเพลงนี้ต้นฉบับอยู่ในคีย์ B นะครับให้เพื่อนๆคาด capo ช่องที่2นะครับเราจะเล่นง่ายขึ้นนะก็จะกลายเป็นคีย์ A นะครับคอร์ดที่ต้องเล่นก็จะกลายเป็นคอร์ด A sus 2นะครับ แล้วก็คอร์ด E เล่นทั้งหมด2รอบนะครับส่วนคอร์ดทั้งเพลงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆจับคอร์ด A sus 2นะครับ ที่สาย 4 กับสาย 3 นะครับช่องที่ 2 สาย 2 เราไม่ต้องกดนะครับปล่อยเป็นสายเปล่าไปเลยนะครับ คอร์ด A เล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ หาเพื่อนๆดีดเบสสาย 5 นะครับเป็นเบสของ A นะพร้อมกับสาย 2 ครับเป็นดีดพร้อมกันคู่แรกนะครับเป็นเบสแล้วก็เมโลดี้ ลองดูนะครับตรงนี้เข้าใจนะ ต่อด้วยสาย 3 สาย 4 รวมกันก็จะได้ เห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนๆเล่น2รอบครับ2รอบก็จะเป็น ไม่งงนะครับช้าๆ3 4พร้อม3 4พร้อมนี้เท่ากับเบสกับสาย2นะอีกครั้งหนึ่งไม่ท่องดีกว่านะเดี๋ยวงง ต่อด้วยสาย2สาย3ครับ ทีนี้ผมจะเล่นแบบไม่ท่องนะเพื่อนเห็นภาพช้าๆ อีกครั้งหนึ่ง นึกภาพออกนะเข้าใจนะครับ ต่อไปเข้าคอร์ด E นะครับเล่นอย่างนี้นะ คอร์ด E ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่เบสนะครับจากสาย 5 เป็นสาย 6 เป็นเบสของ E นะครับโดยที่เพื่อนๆก็จับเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องยกนิ้วไปไหนนะครับ ก็จะกลายเป็นคู่แรกสาย 6 พร้อมกับสาย 2 นะครับ เห็นไหมครับดีดสายอื่นเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่เบส ต่อไปสาย 3 สาย 4 รวมกันเป็น เข้าใจนะครับ เล่นเหมือนเดิมครับ2รอบก็จะเป็น เข้าใจนะครับต่อด้วยสาย 2 สาย 3 เหมือนเดิม เล่นก็เล่นแบบไม่นับนะ ก็คือเพื่อนๆดีดเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่เบส จากสาย 5 เป็นสาย 6 นะครับวิธีจับเหมือนเดิมเลยทีนี้ผมจะเล่น ให้ดูช้าๆมาจากคอร์ด A นะครับ ต่อไป E เห็นไหมครับง่ายๆเปลี่ยนแค่เบสเล่นรวมกันแบบไม่หยุดนะ ได้แล้วครับ2คอร์ดเข้าใจนะแล้วเพื่อนฝึกช้าๆก่อนค่อยๆเร่งความเร็วนะครับ ต่อไปเข้ารอบที่2ครับ A กลับมาอีกหนึ่งรอบก็คือเล่นเหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้ผมผ่านเลยเนาะง่ายๆเนาะเล่นเหมือนเดิมนะครับ3 4เบส3 4 2 3เข้าใจนะครับต่อไปคอร์ด E รอบที่2เล่นแค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ ดีดเบสสาย 6 กับสาย 3 โดยที่จับเหมือนเดิมนะครับบางทีผมจับแบบนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับเหมือนเดิมนะ6กับ3พร้อมกัน ทีนี้เล่นช้าๆนะครับคอร์ด A กับคอร์ด E รอบที่2รอบที่2แค่นี้เองครับผมง่ายๆนะอีกครั้งหนึ่ง พอเพื่อนๆคล่องแล้วก็เร่งความเร็วอีกนิดนึงนะครับให้ใกล้เคียงต้นฉบับนะครับ เห็นภาพไหมครับ แค่นี้เองแล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับท่อนเนื้อร้องเพื่อนๆก็เล่นเหมือนเดิมก็ได้เนาะจนกว่าจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ท่อนที่เล่นด้วยคอร์ด A กับคอร์ด E ก็ เล่นตามนี้เลยก็ได้นะครับผมพอเข้าใจนะทีนี้ผมจะเล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อนๆดูช้าๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ลองเร่งความเร็วให้ใกล้เคียงต้นฉบับนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆลองฝึกดูนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสั้นๆเนาะเพื่อนๆลองดูแล้วกันเพลงในตำนานอีกหนึ่งเพลงนะครับของพี่หนุ่ยอำพลนะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ